วันนี้วันที่
ขนาดเดียวกัน
สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ก็ ก็เดี๋ยว
ก็นำพาศรัทธาญาติโยมชาววัดหนองฟานได้มาร่วม
ยังไงก็เดี๋ยวผมขอมอบไมค์ถวายท่านพระอาจารย์อภิสิทธิ์ได้เป็นพิธีกร
งานบุญพระเข้าอยู่ปริวาสกรรมที่วัดสแกงาม
อ่าเชิญชวนญาติโยมอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอพิมาย
ก็
จังหวัดนครราชสีมา
อ่างั้น ขออนุญาตนะครับมอบไมค์ถวายเสียงไปทางพิธีการเนาะคุณโยม
ก็อนุโมทนาสาธุได้นี่ก็ถ่ายทอด
พ่อมัคคณายกในวันนี้นะครับก็ขอเจริญพร
ได้เห็นภาพ ในงานในบริเวณวัด
นะครับซึ่งสำหรับวันนี้
สแกงาม ซึ่งก็มีญาติโยมพระเจ้าประสงค์
ก็เป็นอีกหนึ่งวัน ที่พี่น้องทุกท่านมาชุมนุมกันอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะร่วม
ทายกอุบาสกบาสิกา ได้มาร่วมสร้างบุญเสริมบารมี
ทำบุญปฏิบัติธรรมกัน
ประพฤติปฏิบัติธรรม งานพระเข้าอยู่ปริวาสกรรม
นะครับก็หลายต่อหลายวัน นะคนก็จางหายไปเพราะวันนี้เป็นวันเศรษฐีใหม่จะเกิดก็เลยรอรับ
ก็ถือว่าเป็น สถานที่ มองสถานที่
นะครับรอรับโชคอยู่ทางบ้าน
ระดมธรรม
พรุ่งนี้พี่น้องเอ๋ยคลื่นมหาชนคนใจบุญจะหลั่งไหลกันมาอีก
ส่งเสริมพระพุทธศาสนา ให้ญาติโยมได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลร่วมกันอนุโมทนาสาธุ
นะครับก็จะหลั่งไหล